มากันที่ฉบับที่สองนะครับจากคุณผู้หญิงคนนี้แบบเป็นคุณผู้หญิงเบื่อเซ็กส์
ครับ
เขาบอกเบื่อเซ็กส์ถึงขนาดอยากจะทำร้ายสามีโอ้เป็นยังไงไปฟังเรื่องราวครับปัจจุบันดิฉันอายุสามสิบเจ็ดสามีอายุสามสิบสี่อ๋อใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาหกปีนะคะสามีเป็นคนดีค่ะไม่สุรุ่ยสุร่ายไม่เที่ยวไม่ดื่มที่ไหนเลยแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอด แต่เวลาที่สามีปฏิบัติกิจด้วยสารพัด รำคาญนะฮะไม่สบายตัวคิดเมื่อไหร่แม่เธอจะเสร็จสักทีหมายถึงว่าสามีนะฮะบางครั้งก็ถามสามีตรงๆสามีก็จะพอถามปุ๊บสามีรู้ตัวนี่เร่งเลยอ่ายิกยิก <laughs> นะฮะซึ่งบางครั้งคิดในใจว่าแม่ อยากจะทำร้ายอยากจะเฮิร์ตสามีดิฉันมีอาการทางจิตหรือไม่คะหรือเพราะเหตุใดต้องไปพบจิตแพทย์หรือไม่โอ้
ดิฉันมีอาการทางจิตไหมหมอคงว่าคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่ามันมีอยู่ประโยคนึงที่เขาบอกว่ารู้สึกเหนื่อยหน่ายมาทั้งวัน
อืม ครับ อืม
ประเด็นนี้บางทีเราก็ต้องใส่ใจเพราะว่าบางทีผู้หญิงเนี่ยหมอก็จะมีคนมาปรึกษาอย่างนี้บ่อยๆว่าไม่ค่อยมีความรู้สึกทางเพศไม่อยากจะมีเพศสัมพันธ์กับสามีเพราะว่ากลางวันเนี่ยทำงานเหนื่อยแล้วแต่สามีบางคนก็เหลือเกินนะครับอันนี้ต้องเข้าใจทั้งสองฝ่ายคือถ้ามองจากมุมมองของผู้หญิงเนี่ยบอกว่าสามีบางคนบอกให้ทำงานทั้งวันเลยกลางคืนก็กลับมาทำการบ้านอีก
ครับ อืม โอ้
โอ้โหจะได้พักผ่อนแต่ว่าตอนเย็นๆมันหมดแรงละนะครับสามีก็มาทำต่ออย่างนี้มันก็ไม่ไหวครับ
ทีนี้จะหาทางออกยังไงคะเพราะดูแล้วคือคำพูดคำหนึ่งที่ที่คุณผู้หญิงพูดคือว่ามันเหนื่อยหน่ายคล้ายๆ
ครับ
เหนื่อยหน่าย
ทำงานก็อาจจะเหนื่อยหน่ายกับงานด้วยนะคะกลับเข้าบ้านมันก็ชีวิตคู่ก็เริ่มเหมือนกับไม่รู้กำลังเข้าช่วงเจ็ดปีครรภ์หรือเปล่าอย่างที่เขาว่าคือมันเหนื่อยหน่ายไปหมดชีวิตทางเพศก็ไม่มีความสุขคือ
ครับ ครับ ครับ
คืออันนี้พูดแทนผู้หญิงว่าถ้าอยู่ในภาวะอย่างนี้มัน มันแย่เหมือนกันนะคะมันเหนื่อยหน่ายไปหมดเลย
ใช่ ใช่
มันก็คงอยากลุกขึ้นมาทุบสามีสัก
ครับ
สักอักหนึ่งเหมือนกัน
กำกำลังตั้งคำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเพราะว่าสามีก็ค่อนข้างเป็นคนโอเคทำการบ้านหรือว่าดูแลครอบครัวดีแต่ว่าภรรยาไม่ค่อยมีความรู้สึกมันอาจจะต้องไปมองลึกๆบางครั้งอาจจะต้องไปถึงขั้นไปพบจิตแพทย์ก็ได้เพราะจะมีหลายๆครอบครัวปรากฏว่าแต่งงานกันมาเนี่ยภรรยาไม่ค่อยมีความสุขกับการมีเพศสัมพันธ์เพราะว่าภรรยาโดยธรรมชาติผู้หญิงอาจจะรู้สึกว่าชอบเรื่องของความรักความโรแมนติกเพราะฉะนั้นเรื่องเซ็กส์ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่ามันก็คงไม่ได้เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมองคนละมุมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงอาจจะมีปัญหาอื่นๆลึกๆในใจหรือเปล่าเช่นอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีตเกี่ยวกับเรื่องของเซ็กส์ก็ได้
อืม อืม ครับ อ่า อ๋อ
ใช่ไหมครับถูกครอบครัวห้ามเรื่องนี้มาตลอดหรือว่าอาจจะมีประวัติในอดีตเกี่ยวกับเรื่องของการถูกทารุณกรรมทางเพศมาด้วยหรือเปล่า
ครับ อืม
ซึ่งเราอาจจะต้องไปค้นหาตรงนั้นบางทีเขาไม่ได้บอก
อืม
แต่เก็บไว้แล้วรู้สึกว่าทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์มันแทนที่จะมีความสุขกลายเป็นความทุกข์ทรมานแทน
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ต้องหาสาเหตุถ้าเกิดว่ายังแก้ไขเบื้องต้นไม่ได้อาจจะต้องไปพบจิตแพทย์
ค่ะ
นะครับ
Ba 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 da ba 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 da ba ba.